สวัสดีค่ะ ยังไม่หมดง่ายค่ะ ยังไม่หมดง่าย อันนี้ก็หน้ารถ ดูที่ โอ้โห เทมาอีก คุณยาย90กว่าแล้วดันรถมานู่น จะไปไหนเนาะ แกดันรถถ่อมา คุณยายข้างบ้านอายุ90กว่าแล้ว ตามหาแมวหรือเปล่าแมวก็วิ่งไปตลาดนู่น เกือบ2 กิโลเมตร แมววิ่งไป เดี๋ยวไปดูค่ะว่าคุณยายออกมาอย่างไรก็ดันออกมาอย่างกันนี้แหละค่ะ
คุณยายก็
ก็พยุงตัวเองด้วยที่จะไม่หกล้ม
Kuule, kun ei kännykkä
โย่ตัวละเปรติออน
bussana.
บอกว่าจะไปหาเปรติเปรติก็คือแฟนยายสนชื่อเปรติเนาะค่ะเนาะ แกก็จะไปหา นี่แหละค่ะ พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยสงสัยคุณยายจะไปบอกให้ คุณตาของยายสนโทรหารถดันหิมะหรือเปล่า อันนี้แหละค่ะ พวกเราก็จะใช้กัน แบบนี้สำหรับรถถอเนาะค่ะ กันหกล้มได้อะไรได้อย่างกันนี้ เดี๋ยวดูคุณตาว่าคุณตาทำอะไร นู่นคุณตาอยู่ตรงนู้นคุณตาก็ไปดันออกจากโรงรถ บรรยากาศวันนี้ค่ะ ถ้าคนไหนที่ว่าไม่มีโรงรถนะคะ ถ้าคนไหนไม่มีโรงรถจะจอดรถไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ ก็จะลำบากนิดนึงทำไมถึงบอกว่าลำบากไม่นิดนึงเลยค่ะ <laughs> เยอะด้วยค่ะ สมมุติว่าคนไหนที่ว่าไม่มีโรงรถนะคะ แล้วทีนี้ไปทำงานนะคะ อย่างน้อง เพื่อนบ้านยายสนคนไทยเหมือนกันนะคะ จะต้องตื่นไปทำงานตั้งแต่ตี 4ตี 5อะไรอย่างกันนี้นะคะ ช่วงตี 4ตี 5อยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะมันจะมืดมาก แล้วก็มืดมาก แล้วทีนี้รถก็จอดอยู่ข้างนอกแบบนี้ค่ะ รถอยู่ข้างนอกแบบนี้ก็ต้องมากวาดเอาก่อนค่ะ ต้องมากวาด เอาหิมะออกจากรถเสร็จแล้วในลานบ้านค่ะ ก็ต้องดันหิมะออกก่อนที่ว่า จะเอารถออกไปเนาะค่ะ ไม่งั้นก็เอารถออกไปไม่ได้ นี่แหละค่ะ อยู่ที่นี่พวกเราก็จะลำบากในระดับหนึ่งในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็ตกมาอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ยายสนถ่ายทำวันที่ 19 กุมภาเด้อค่ะ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 66 เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากหิมะเทมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะเททั้งวันค่ะ วันนี้ไม่ได้เห็นยายสนกับคุณตาไปหาเจาะน้ำแข็งตกปลาค่ะ เพราะว่าวันนี้อุณหภูมิก็ติดลบอยู่ที่5องศาด้วยค่ะ ติดลบอยู่ที่5องศา แต่ทีนี้ถามว่าไปทะเลได้ไหมไปได้ค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งก็หนาเกือบศอกอยู่ค่ะ แต่ทีนี้ฟองหิมะมันเยอะนะคะ เพราะว่าหิมะมันตกลงมาใหม่ พอหิมะตกลงมาใหม่แล้วทีนี้ฟองหิมะมันเยอะแล้วทีนี้เราก็ต้องไปกวาดตรงที่ว่าเราจะเจาะน้ำแข็งตกปลานั่นแหละค่ะ เราก็ไปมันจะไปลำบากนิดนึง ถ้าสำหรับคนไหนเดินไปก็จะเดินลำบากนิดนึง แต่ทีนี้อย่างยายสนกับคุณตาขับรถลงไปก็จะไปได้ไกลอยู่ แต่ว่ามันก็จะอันตรายอยู่อย่างหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ทำไมถึงบอกว่าอันตรายอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าคุณตาน่ะจะขับรถระวังมากในช่วงนั้นที่ว่าเราขับสกูตเตอร์ไปเพราะว่าเรากลัวไปเจอก้อนหินเนาะค่ะเนาะถ้าขับไปเจอก้อนหินทีนี้ก็มันจะปิ้นเลยค่ะ นั่นแหละค่ะในช่วงหิมะตกแบบนี้นะคะเด้อในช่วงหิมะตกแบบนี้เป็นฟองหิมะแบบนี้คุณตาก็จะไม่ค่อยพาไปสักเท่าไหร่ค่ะ ในช่วงหิมะมัน ที่ว่าฟองหิมะมันยุบตัวลงเขาจะอันนั้นเราจะเห็นก้อนหินได้ง่ายค่ะ มันก็อันตรายอีกแบบหนึ่งนะคะนี่แหละค่ะยายสนก็มาถ่ายทอดชีวิตในต่างแดนให้พี่ๆน้องๆได้ชมได้ฟังเนาะค่ะเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ การไปตกเบ็ดตกปลาอะไรอย่างกันนั้นว่าถามไปได้ไหมไปได้แต่ก็อันตรายนะคะแต่อุณหภูมิติดลบแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ ไปได้น้ำแข็งเขาหนาอยู่ค่ะ น้ำแข็งเขาหนาอยู่ถ้าว่าอุณหภูมิบวกขึ้นมาเมื่อไรนั่นแหละค่ะ พวกเราก็จะดูก่อนนะคะว่าเราจะลงไปได้ไหม อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ลานบ้านของเพื่อนบ้านอยู่ค่ะ พวกเราจะหนาวอีกนานค่ะ ยายสนถึงบอกว่า นู่นล่ะค่ะ เดือน ปลายเดือนเมษายนเนาะค่ะ ปลายเดือนเมษายนหิมะถึงจะละลายหมด ในช่วงลานบ้านของยายสนเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับตรงอื่นที่อื่นเนาะค่ะเนาะสถานที่อื่นบางทีที่ว่ามีลมโกรกเนาะค่ะเนาะอันนั้นหิมะจะละลายไปเร็ว แต่บ้านยายสนอย่างกันนี้เห็นไหมคะแปลงผักหิมะยังเต็มยังท่วมอยู่เลยทำไมถึงว่าหิมะจะละลายช้า เพราะว่าอยู่ช่วงตรงนี้มันเป็นทางรถไฟแล้วก็เป็นป่าไม้ด้วยค่ะ มันไม่มีลมโกรกส่วนใหญ่ในช่วงฤดูหนาวช่วงนี้นะคะ ลมจะมาฝั่งโน้นค่ะ ลมจะมาฝั่งโน้นแล้วทีนี้ หิมะมันก็เลยจะละลายช้ากว่าเขานิดนึงเขตอื่นเขา รู้สึกว่าภาคใต้เนาะค่ะเนาะหิมะละลายไปแล้วแต่ก็มาอีกรอบใหม่นี่แหละค่ะพวกเราก็มาทำกันอย่างกันนี่แหละค่ะ
รอบใหม่อีกค่ะ
มีกิจกรรมร่วมกัน ก็ไปช่วยกันดันหิมะไถหิมะก็หนาวหนาวพวกเราก็ออกมาหากันค่ะ มาคุยกันมาทักทายกันค่ะ ก็มีความสุขในอีกระดับหนึ่ง โอเคนะคะยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Bye. Bye bye.
บ๊ายบาย ตุลาสนบ๊ายบาย
Bye bye.
เฮ้ยป้า
Heippa.
ไม่กะ